ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชม BMW นะครับ 420i นะครับ รหัสตัวถัง F32 ได้เข้ามารับบริการติดตั้งตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ สเปคที่ดีที่สุดในตลาด พร้อมกล้องมองหลังระบบใหม่ล่าสุดของ Blaupunkt AHD 1080 นะครับ และกล้องบันทึกเหตุการณ์ IROAD 100% Made in Korea มีระบบ Parking Mode และ Motion Detection นะครับ การติดตั้งการใช้งานเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งอยู่ใน BMW Series 4 นะครับ รหัสตัวถังคือ F32 นะครับ กับการติดตั้งตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ สเปคที่ดีที่สุดในตลาดนะครับ ตัวสกรีนด้านในเนี่ยเป็น LG Certified นะครับ ที่ได้การรับรองจากกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูในหมวดของการใช้งานนะครับจริงกับถนนจริงๆนะครับ ในช่วงระยะเวลาตอนเที่ยงตรงที่มีแดดจ้าๆแบบนี้นะครับ ว่าคุณภาพภาพเนี่ยยังสามารถที่จะใช้งานได้จริงอยู่ไหมนะครับ นอกจากความเสถียรของผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างเร็วแล้วนะครับ ตัว CPU ตัวนี้เนี่ยเป็น Qualcomm นะครับ ตัว RAM กับ ROM เป็น RAM 8 GB ROM 128 GB แบบ Solid State นะครับ ไม่ได้เป็นแบบปกติด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้เวลาที่เราจะใช้งานนะครับ เราแตะ Touch Screen เข้าไปนะครับ หน้าเมนูตรงนี้เนี่ยจะเป็นเมนูที่เป็น GUI แบบ ID8 นะครับ ID8 ก็คือจะเป็น GUI ที่อยู่ในระบบ Infotainment ของ BMW รุ่นปัจจุบันนะครับ ตอนนี้แสงแดดเห็นไหมครับ แดดตกกระทบที่ตัวจอนะครับ เรายังดูว่าเฮ้ยภาพที่เราใช้งานเนี่ยยังใช้งานได้ตามปกติไหมตอนนี้ผมใช้ iDrive ในการ Control นะครับ ยังสามารถสั่งงานผ่านตัว iDrive Controller ได้ด้วยนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งใช้งานผ่านตัวระบบ Touchscreen นะครับ Navigation ครับมีการนำทางอยู่นะครับ ภาพยังคงเห็นอยู่ตามปกติเลยนะครับ ในระบบตัวนี้เนี่ยนะครับ มีทั้งภาษาอังกฤษ มีทั้งภาษาไทย สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ Go to the Emporium เห็นไหมครับ เขานำทางให้เราละนะครับ มีการหลีกเลี่ยงรถติดด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดออกนะครับ Music นะครับ เป็นการเข้าไปเล่นไฟล์เพลงต่างๆนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะครับ เราสามารถที่จะเอา Thumb Drive นะครับ โหลดไฟล์เพลง ไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับ แล้วก็เข้ามาเล่นได้นะครับ Car Info คือกลับเข้าไปที่หน้า Original เดิมโรงงานนะครับ Modus นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนธีมนะครับ ของตัวหน้า GUI ตรงนี้นะครับ Telephone ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งาน Bluetooth ของตัวระบบ Android นะครับ Dashboard จะเป็นการเข้าไปดูคล้ายๆกันกับมาตรวัดดิจิตอลนะครับ เร่งเครื่องรอบเครื่องเร่งตามนะครับ เห็นไหมครับ ความเร็วขึ้น สภาพภูมิอากาศขึ้น หรือแม้แต่กระทั่งถ้าเราเปิดปิดประตูนะครับ เช่น ผมเปิดประตู เห็นไหมครับ สถานะก็จะยังคงขึ้นมานะครับ ผมปิดประตูละนะครับ สถานะก็ตัดออกไปนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของมาตรวัดดิจิตอลนะครับ ตั้งค่า Setting ครับ แล้วก็ HD Video สามารถนำไฟล์วิดีโอเข้ามาเล่นได้นะครับ ทั้งหมดสิ่งที่เราจะใช้งานคือจะใช้งานผ่านตัวระบบแอปตัวนี้นะครับโดยมาตรฐานเนี่ยจะมี YouTube มี Netflix Joox Spotify AIS Play เพื่อไว้ดูทีวีออนไลน์นะครับ มี Apple CarPlay ด้วยนะครับ แล้วก็ Android Auto แต่ในระบบพวกนี้เนี่ยผมจะไม่พูดถึงละนะครับ รองรับทั้งหมดนะครับ แต่เป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะโบราณไปละนะครับ ในการที่จะติดตั้งตัวจอระบบพวกนี้เข้าไป การติดตั้งตัวจอพวกนี้เนี่ยเราขึ้นรถ เราควรจะสตาร์ทรถปุ๊บควรจะออนไลน์ได้เลย ไม่มานั่งหยิบโทรศัพท์มือถือ เชื่อมอันนั้นทีเชื่อมอันนี้ทีอีกต่อไปละนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ YouTube กันนะครับเนี่ยครับ สิ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่การที่นำรถออกมาข้างนอกตอนเที่ยง คือผมต้องการให้ทุกท่านนะครับ ดูว่าใช้งานภาพตัวนี้ใช้งานได้จริงๆไหม เพราะสินค้าเกรดที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยปัจจุบันนี้หลากหลายมากๆนะครับ บางทีไม่เสถียรบ้างละบางทีใช้งานออกแดดไม่ได้บ้างละนะครับ และที่สำคัญเนี่ยผมจะรถคันนี้มี Moon Roof นะครับ ผมจะทำการเปิด Moon Roof ให้ทุกท่านได้เห็นเนี่ยครับ เอาแดดจริงๆเข้ามาเลยนะฮะ แล้วผมจะให้ดูว่าจอเนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่ไหม เรายังเห็นอยู่ไหม เห็นไหมครับ ภาพขึ้นมาเราก็ยังเห็นได้อยู่ทั้งๆที่กระจกบานนี้เปิดเลยนะครับและแดดส่องลงมากระทบตรงนี้เต็มๆเลยนะฮะ เราก็ยังเห็นภาพอยู่เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้เนี่ย จะมีผลกับการที่เราจะใช้งานกล้องถอยหลังด้วยนะครับ ทีนี้ รถคันนี้มีกล้องมองหลังนะครับ ผมเข้าเกียร์ถอย เสียงก็ยังคงอยู่เห็นไหมฮะ กล้องถอยตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ AHD ล่าสุดนะครับ เราติดตั้งเป็นของ Blaupunkt สินค้าจากทางเยอรมันเข้าไปนะครับ เส้นจะเป็นเส้นเลี้ยวตามการหักเลี้ยวพวงมาลัย ตัวระบบ PDC sensor ยังทำงานอยู่ตามปกตินะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้เห็นมากกว่าว่า นอกจากการที่เขาเล่นด้วยความเสถียรแล้วนะครับเล่นแล้วไม่หน่วงแล้วนะครับ ภาพเวลาที่เขาออกแดดเนี่ยมันใช้งานได้จริงๆนะครับ จากนั้นเนี่ยเราคืนเกียร์ครับ เป็น D เป็น N เป็น P ภาพก็จะตัดกลับเข้ามาในส่วนที่เราใช้งานอยู่ตามปกตินะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการใช้งาน YouTube นะครับ เราสามารถที่จะทำ PIP นะครับ Picture in Picture ได้นะครับ คือการเล่น 2 แอปพลิเคชันในหน้าต่างเดียวกัน นี่ครับ ด้านหนึ่งเขาก็นำทางไป อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็ทำการดูวิดีโอคลิปไป นะครับ ถ้าไม่ต้องการนะครับเราสไลด์ออกทางใดทางหนึ่งได้เลย นะครับ เนี่ยครับ Netflix เล่นได้จริงๆนะครับนี่เข้ามาปุ๊บ เห็นไหมครับเข้าได้เลย เร็วนะครับ ดูทีวีออนไลน์ผ่าน AIS Play ครับ ช่องจะอยู่ใน Live TV นะครับ
มีซื้อ
อันนี้ก็จะเป็นช่อง 3 HD
ซื้อเลขมาจากลูกแต่ทีนี้สามีบอกว่าทำไมฉันต้องให้เงินเธอเพราะว่าเงินที่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเป็นเงินสามี
ตั้งเป็นสเกลจริงได้นะครับ ตรงกลางที่เป็นมัวๆเนี่ยคือช่องข่าวเขาทำการปิดหน้าอยู่นะครับ
เป็นเงินฉันค่ะ ของที่ซื้อไปเป็นเงินฉันคือไม่ให้ก็ได้นะ ไม่ให้เลยก็ได้ แล้วก็แชทมาทวงเงินด้วย บอกว่าเอาเงินมาใช้หนี้ด้วย
นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการดูทีวีออนไลน์ผ่าน AIS Play นะครับ นอกนั้น แล้วก็ในระบบตัวนี้จะมี Weather นะครับเป็นการ forecast หรือเป็นการดูสภาพภูมิอากาศ ในเวลาปัจจุบันนะครับ เนี่ยครับระบบคร่าวๆของเจ้าตัวจอตัวนี้นะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราเองพยายามที่จะ วิดีโอนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับ ทุกอย่างผมพูดยาวไปเลย เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นถึงคุณสมบัติว่าเพราะอะไรทำไมท่านถึง จะต้องจ่ายเงินแพงกว่าคนอื่นเขา และสิ่งที่ท่านได้กลับคืนมาคืออะไรนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็ในหมวดของจอตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ กล้องด้านหลังนะครับ ถูกติดตั้งตามตำแหน่งที่เป็นมือเปิดฝาท้ายนะครับ เป็นของ Blaupunkt นะครับ ตัวความละเอียดเป็น AHD 1080 นะครับ ตัวกล้องบันทึกนะครับ ถูกติดตั้งตามตำแหน่งตรงนี้นะครับ ติดตั้งภายในรถนะครับ เป็นของ IROAD รุ่น FX2 นะครับ กล้องบันทึกหน้าหลังความละเอียดแบบ Full HD นะครับ สินค้า 100% Made in Korea นะครับ ด้านหน้าถูกติดตั้งตามตำแหน่งนี้นะฮะ สายจะเป็นการเก็บสายมองไม่เห็นสายนะครับ ตัวตำแหน่งกล้องเนี่ยจะถูกติดตั้งอยู่ด้านหลังกระจก สองหลังนะครับ เพื่อเวลาที่เรานั่งตำแหน่งคนขับ มองเนี่ยตัวกล้องจะไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ IROAD มาพร้อมกันกับตัว Memory 128 กิกนะครับ สินค้าตัวนี้เนี่ยรับประกันผลิตภัณฑ์ถึง 3 ปีเลยทีเดียวนะครับ ใช้งานง่ายครับ ต่อผ่านตัวระบบแอปพลิเคชันของมือถือไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android ได้ทั้งหมดเลยนะฮะ การใช้งานง่ายตั้งค่าทีเดียวแล้วจบนะครับ มี GPS built-in ในตัวนะครับ ระบบ motion detection การตรวจจับการเคลื่อนไหว parking mode การบันทึกขณะจอดรองรับทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีระบบการ protect เรื่องไฟในรถ ให้ตัวกล้องเนี่ยไม่สามารถกินไฟในรถจนกระทั่งแบตเตอรี่ในรถหมดนะครับ จะอยู่ในกล้องคุณภาพสูงทั้งหมดเลยนะครับ ระบบที่ว่ามาทั้งหมดนะครับ ครับระบบทั้งหมดของเจ้าตัว Series 4 นะครับ F32 คันนี้ในการติดตั้งตัว จอ Android ตรงรุ่นนะครับ สเปคที่ดีที่สุดในตลาดพร้อมกล้องระบบใหม่ของทาง Blaupunkt นะครับ เป็นระบบ AHD 1080 ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็รวมถึง ตัวกล้องบันทึกนะครับ IROAD FX2 นะครับ สินค้า 100% Made in Korea นะครับ เป็น Full HD ทั้งกล้องบันทึกหน้าและกล้องบันทึกหลัง สินค้ารับประกัน 3 ปี มีระบบ Parking Mode และ Motion Detection นะครับ ทั้งหมดก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 326566 ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Facebook Fanpage YouTube Channel นะครับของ 2DINTHailand ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ